ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออ
มาแล้วมา นี่ชอบคุยชอบคุย
ใช้เสียงอาเธอร์ได้ด้วย
เฮ้ยพอดีตอนนี้กำลังถ่ายรายการอยู่ครับอยากจะให้ตั้งชื่อให้ครับได้ไหมครับ
ได้สิคะ บอกรายละเอียดของรายการมาหน่อยได้ไหมคะ จะได้ตั้งชื่อที่เหมาะสม
อยากเล่น
กติกานะครับจะเป็นเกมแข่งกันกดกระดิ่งเพื่อตอบคำถามครับ
ได้เลยค่ะ งั้นลองดูชื่อพวกนี้ไหมคะ กดไวคว้าชัย เน้นความเร็วและการแข่งขัน ลั่นระฆังชิง เสียงกระดิ่งกับการแย่งชิงคำตอบ
ที่เราชอบแบบลั่นระฆังชิง
แต่ขอวัยรุ่นขึ้นอีกนิดนึง
ชอบแบบลั่นระฆังชิงครับแต่ว่าอยากให้แบบวัยรุ่นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
เข้าใจแล้วครับ ถ้าอยากได้แบบวัยรุ่นสุดๆ อาจจะลองใช้คำแสลงที่วัยรุ่นชอบพูดกันในช่วงนี้มาผสมก็ได้นะคะ เช่น ลั่นระฆังปังปุริเย่
ชอบชื่อนี้เฮ้ยรายการนี้ชื่อนี้ดีกว่า ชอบถูกใจถูกใจถูกใจครูภาษาไทย
ตั้งแต่ถ่ายรายการมากูไม่เคยเห็นทอมในสภาพนี้เลยอะ